ต่อจากนี้ไป ให้ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงต่อหนทางพระนิพพานกัน ทุกทุกคนนะลูกนะ ให้นั่ง ขัดสมาธิ เดี่ยวขาขวาทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตักพอสบายสบาย หลับตา ของเราเบาๆค่อนลูก พอสบาย คล้ายกับตอนที่ เรา ใกล้จะหลับนะจ๊ะ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตา ทำตา ปลุกลือนิดๆแค่ขนตาชนกันนิดเดียว แล้วก็ทำใจของเราให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทำใจให้ว่างๆให้คลายความผูกพันจากทุกสิ่ง จะเป็นคนเป็นสัตว์เป็นสิ่งของ ธุรกิจการงานบ้านช่องการศึกษาเราเรียน หรือเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะจ๊ะ ทำใจให้เบิกบานให้แจ่มชื่น แล้วก็มาสมมุติว่า ภายในร่างกายของเรานั้นน่ะ ปราศจากอวัยวะ สมมติว่าไม่มีปอดตับม้ามไตหัวใจเป็นต้น ให้เป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรง เป็นที่โล่งๆว่างๆกลวงภายในคล้ายลูกโป่ง หรือคล้ายๆเป็นท่อแก้วท่อเพชร ใสๆ คราวนี้เราก็รวมใจของเรา ที่คิดแวบไปแวบมา ในเรื่องราวต่างๆนำมา หยุดนิ่งๆนุ่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่ง อยู่ใน กลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือนะจ๊ะ โดยสมมติว่าเราหยิบเส้นด้ายขึ้นมา2 เส้น เรานำมาขึงให้ตึง จากสะดือทะลุไปด้านหลังเส้นหนึ่ง จากด้านขวาทะลุไปด้านซ้ายอีกเส้นหนึ่ง ให้เส้นด้ายทั้งสองตัดกันเป็นกากบาท จุดตัดจะเล็กเท่ากับปลายเข็ม เหนือจุดตัดนี้ขึ้นมา2 นิ้วมือ นั่นแหละเรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งเป็นที่เกิดที่ดับที่หลับที่ตื่น ของเรานะจ๊ะ เป็นที่มาเกิด เป็นที่ไปเกิด เป็นที่หลับ ที่ตื่นของเราเกิดดับหลับตื่นอยู่ตรงนี้ แล้วก็เป็นต้นทางไปสู่อายตนะนิพพานด้วย ตรงศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้แหละ นอกจากเป็นที่เกิดที่ดับที่หลับที่ตื่นแล้ว ยังเป็น จุดเริ่มต้น ที่จะไปสู่อายตนะนิพพาน ซึ่งพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลายท่านเริ่มต้น หยุดใจของท่านอยู่ที่ตรงนี้ ภายหลังจากท่าน ปล่อยวาง คลายความกังวลในทุกสิ่ง แม้กระทั่งชีวิต เนื้อเลือดจะแห้งเหือดหายไป เหลือแต่กระดูกหนังย่างมัน ท่านปลดต้นปล่อยท่านวางแล้ว คลายความผูกพันในทุกสิ่ง ทั้งคนทั้งสัตว์ทั้งสิ่งของ ทั้งชีวิต เพราะท่านเห็นภัยในวัฏสงสาร แล้วก็ผ่านสิ่ง ที่ไม่เป็นสาระแก่นสารมาแล้วมากมายนับภพนับชาติไปถ้วน เพราะนั้นใจท่านก็ไม่ได้ติดอะไรเลย ปล่อยวางอย่างเดียวแล้วก็หยุดนิ่งๆนุ่มๆเบาๆที่ศูนย์กลางกาย พอถูกส่วนเข้า ท่านก็เห็นไปตามลำดับ เห็นสิ่งที่มีอยู่ในตัวของท่าน เห็นเส้นทาง ของมรรคผลนิพพาน ทางหลุดทางพ้น จากกิเลสอาสวะ และก็หลุดพ้นไปได้ จะเริ่มต้นหยุดใจอย่างเดียวที่ศูนย์กลางกาย พอถูกส่วนก็ตกศูนย์เข้าไปสู่ภายใน และก็มีดวงธรรมลอยขึ้นมา เกิดขึ้นมาเอง อย่างเล็กขนาดดวงดาวในอากาศ อย่างกลางขนาดพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญ อย่างใหญ่ขนาดพระอาทิตย์ยามเที่ยงวัน หรือใหญ่กว่านั้น ของท่านใหญ่กว่านั้นเพราะท่านมีบารมีมาก ดวงกลมรอบตัวเหมือนดวงแก้วอย่างนี้แหละ แต่ว่าใส บริสุทธิ์ ประดุจเพชรที่เจียระไนแล้วไม่มีตำหนิเลย สว่าง เหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวัน แต่ว่าใสเย็นเหมือนแสงจันทร์ในคืนวันเพ็ญ ใสเกินใส เกินความใสใดๆในโลก สว่างเกินความสว่างใดๆในโลก มาพร้อมกับ ความสุข ที่ไม่เคยเจอมาก่อนเลย และความบริสุทธิ์ของใจ ที่สงัดจากกามและอกุศลธรรมทั้งหลาย จะเป็นดวงใสๆ และภายหลังจากนั้นท่านก็ มองไปเรื่อยๆ หยุดนิ่งไว้ในกลางดวงนั้นไปเรื่อยๆ เพื่อที่ จะมุ่ง หลุดพ้นให้ได้ จากความทุกข์ ซึ่งตอนนั้นท่านก็ยังไม่รู้ว่ามันจะเป็นอย่างไร แต่ว่าเจอความสุขเบื้องต้นแล้ว แตกต่างจากที่ท่านเคยเจอ เห็นดวงปฐมมรรคใสๆ ธรรมดวงนี้พระเดชคุณหลวงปู่ท่านเรียกว่าดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน หรือดวงปฐมมรรค และท่านก็หยุดไปเรื่อยๆ คือมองไปเรื่อยๆ ตรงกลาง ดวงธรรมนั้นก็จะขยายกว้างออกไป แล้วก็เข้าถึงดวงธรรมต่างๆที่มีอยู่แล้วในตัว เป็นชุดๆ ชุดละ6ดวง ตั้งแต่ดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน ในกลางดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน หรือดวงปฐมมรรค ก็จะเข้าถึงดวงศีล ในกลางดวงศีลก็จะเข้าถึงดวงสมาธิ มันจะเกิดขึ้นจากกลางดวงนะ ในกลางดวงสมาธิก็จะเข้าถึงดวงปัญญา ในกลางดวงปัญญาท่านก็จะเข้าถึงดวงวิมุตติ ในกลางดวงวิมุตติก็จะเข้าถึงดวงวิมุตติญาณทัศนะ มันจะเป็นดวงกลมๆเหมือนกัน ใส บริสุทธิ์ เพิ่มขึ้น ใสบริสุทธิ์เพิ่มขึ้น จะมีคุณสมบัติ แตกต่างกันไปตามชื่อ ที่เกิดขึ้นพร้อมกับการเข้าถึงนั่นแหละเป็นเนมิตกนาม ดวงศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ หนึ่งชุดมี6ดวง ที่จะ กลั่น ใจเนี่ยให้ใสใส บริสุทธิ์ แล้ว6ดวงนี้เนี่ยเหมือนรถหลายๆผลัด ส่งต่อ เชื่อมเข้าไปถึง กายภายในที่มีอยู่แล้ว คือกายมนุษย์ละเอียดหรือกายฝัน